ก่อนทำเวลากับหัวข้อไม่ตรงกัน และหลังทำเนี่ยให้ทำให้เวลาและหัวข้อให้มันตรงกันแบบนี้ เฮ้ยไม่ตรงจะ enter มาไง หัวข้อข้างบน ไม่ตรง โอ้โห enter ยังไงวะ นี่ก็ไม่ตรง หัวข้อนี้กับนี้ไม่ตรงเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะฮะผมจะมาบอกเทคนิคในเรื่องของการจัดตารางนะครับ อันเนี้ย แน่นอนว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ตัวเลข ผมต้องการข้างหน้าเนี่ย นะครับ ให้มันตรงกับตัวหัวข้อเนื้อเรื่องนะครับ คือ2เนี้ย2บรรทัดเนี่ยผมจะต้องการให้ตรงนะครับ ถ้าหากว่าเรากำหนดอันนี้เป็นตาราง เราต้องการให้เวลาตรงเนี้ยนะครับมาอยู่ตรงนี้ โดยที่ให้มันตรงแถวกัน เทคนิคง่ายๆ ในวันนี้คุณผู้ชมจะได้รู้นะครับ อันดับแรกเลยเราสร้างตารางนะครับ ตารางซ้อนตารางทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ของผมเนี่ยก็จะใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับผม ผมสร้าง new ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างตารางออกมาเลยครับ อันนี้ เวลานะครับ แล้วก็หัวข้อนะ เวลาและหัวข้อ ลากมาโอเค จากนั้นผมก็จะ แบ่ง ปึ๊บใช่ไหมผู้ชมจะงงไหมครับ ไม่น่าจะงงเนาะ โอเค เวลานะครับ ผมจะ copy ไปเรื่องของเวลานะครับ มาใส่ตารางนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมจะเอา copy ในเรื่องของมาถึงโรงเรียน แบบ ข้อนี้ใช่ไหม ป้าบ ตรงนี้มันไม่ตรงเนี่ย บรรทัดแรกตรง บรรทัดที่3มานะครับ มันจะเริ่มแบบไม่ตรงละ หมดเลย copy ไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะเหลื่อมๆมันจะแบบไม่ตรงเลยอ่ะ เห็นไหม เข้าห้องเรียนนำนักเรียนเข้ากับชาติปุ๊บ มันจะไม่ตรงกันเลย โอเควางนี่นะครับผม ไหมมันจะตรงเห็นไหมตรงหมดเลย ตรงหมดง่ายๆนะฮะ ง่ายๆ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะเอามาใส่ในเรื่องของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตไล่ใส่เอกสารทั้งหมดเลยนะฮะ ใส่มันตรงหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ ตารางนี้ เดี๋ยวนะ ถึงตารางนี้หมด โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นตารางเรื่องของการทำงานของเรานะครับ โอเค สมมติว่าผมสุดแล้วนะ สมมติว่าผมทำเสร็จแล้วนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ เห็นไหม cursor ตรงนี้นะฮะ กดปุ๊บ แล้ว copy เลยฮะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด C นะครับ จากนั้นตรงนี้มันมีตารางนะครับ มีตารางอยู่ 1 และ 2 นะฮะ โดยเราก็คลิกครอบนะฮะ คลิกครอบเสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็ไปที่เรื่องของโครงสร้าง เค้าโครงนะเค้าโครง ตรงนี้แล้วก็เห็นไหมตรงนี้ ผสานเซลล์นะฮะเราก็ผสานเซลล์เข้าไปเลยป้าบอันนี้คือเซลล์เดียวกันแล้วนะฮะฉะนั้นเราก็กดวาง Ctrl ค้างไว้แล้วกด C นะฮะ ในเมื่อเข้ามาแบบนี้แล้วอันนี้คือตารางซ้อนตารางนั่นเองนะครับ ในเมื่อมันตารางตัวนี้มันไม่ได้เราก็ขยับเห็นไหมโอเคไหม ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ทำให้เส้นโปร่งแสงไปนะก็คือว่าเป็นเส้นโปร่งแสงเรากดปั๊บ แล้วก็ไปเลือก ออกแบบนะครับแล้วก็ไปที่เส้นขอบนะฮะเราก็ไม่มีเส้นขอบ นี่เห็นไหมฮะ การจัดตารางนะครับง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมครับ ง่ายนิดเดียว คือตารางตะเลิงนี่มันเท่ากันละ โอ้ ปึ๊บ ตารางไม่เท่ากันใช่ไหมกดเห็นไหม เอาก็ยังเท่ากันยัง เป็น7ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่ากัน นะฮะกด เมื่อกี้เท่าไหร่ 0.50 นะฮะ 08.50 นอ ตรงแล้วใช่ไหม คือถ้าหากว่าตรงไหนมันไม่ตรงเราก็แค่พิมพ์ใหม่แค่นั้นเองนะครับเนี่ยตรงแล้วนะ นี้ 0.7 จุด7 20นะ 7:20 แค่นี้เองเห็นไหมฮะตรงละ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเวลาที่เราจัดการในเรื่องของตารางนะครับอันนี้ตารางประวัติการทำงานของเรานะครับ แค่นี้เองนะฮะถ้าหากว่าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะที่มาฝากกันนะครับ ในเรื่องของการ จัดวางระเบียบ ตัวเวลาและข้อมูลแบบนี้นะฮะ ง่ายๆทำยังไงให้ตรงและไม่ตรงคือมันก็ไม่ยากใช่ไหมฮะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจสอบถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับโอเค ผมเกรฟครับผมยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ทำงานง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับและก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเองนะครับ